วันนี้ก็มาทำบุญที่วัดค่ะ มาทำบุญให้กับญาติที่เพิ่งเสียชีวิตไป เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วก็กำลัง แยกของที่ คนที่มาร่วมทำบุญด้วยค่ะ แยกปัจจัยออกจากเทียนดอกไม้ แล้วก็ใจฝ้ายค่ะ ตรงนี้ก็มาดู การจัดสำรับกับข้าวค่ะ ที่จะ ไปทำบุญไป ถวายพระค่ะ กับข้าวก็จะมีหลายอย่างค่ะ เป็นกับข้าวพื้นบ้านเรา เอ่อ เป็นกับข้าวที่เป็น เอ่อ อาหารไทยค่ะ แกงเขียวหวานก็มี ขนมจีน มีลวกผัก มี แจ่วบอง น่องไก่ มีหลายอย่างเลยค่ะ ของหวาน ของคาว ผลไม้ มีครบเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันอยู่ ตรงนี้ก็ จะจัด ของใส่บาตรค่ะ ของใส่บาตรให้กับ ผู้ที่มาร่วมงานค่ะ ให้กับทางเจ้าภาพแล้วก็ ผู้ที่มาร่วมงานด้วย ก็จะจัดใส่จานอย่างนี้นะคะ มีข้าว มีขนม มี ขนมที่ห่อเองด้วยค่ะ เป็นขนมที่ซื้อมาด้วย มีผลไม้ก็ใส่ผลไม้ไปด้วยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ สะดวกแบบไหนค่ะ สำหรับกับข้าวก็หลายสำรับเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมา ตรงที่ที่นั่งค่ะ ก็ชม โมบายสวยๆไปด้วยนะคะ ก็เป็นงานฝีมือ ชาวบ้านก็ทำเองค่ะ ตอนที่มีงานบุญค่ะ ไอ้ที่ขาวๆนั้นก็น่าจะเป็น เอ่อ เอามาจาก ต้นไม้ค่ะ จาก ลูกอะไรหรือดอกอะไรนี่แหละค่ะ จำไม่ได้เหมือนกัน พอเสร็จงานแล้วก็ เอามาแขวน ไว้แบบนี้ค่ะ สวยงามเลย
เอตุงวาตาพิโลปิตมานังอติหันตภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตสิทวา
นี่ก็จะเตรียมใส่บาตรแล้วนะคะ เราไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ
ตา
ครบแล้วบอกแค่ครบแล้ว มาเด้ออันผู้ที่ เป็นภรรยาเป็นลูกเป็นเต้าแล้วมาทางนี้ครับนั้นมาอยู่ทางนี้ก่อน
เสร็จแล้วเราก็มาดู
เออตัวแทนที่เรามาจับทางผ้าสังฆทานนะพี่
พิธีต่อไปค่ะ
เออทางผ้าเขาทางนี้ที่เรา
ญาติญาติก็จะนั่งประจำที่ค่ะ
พก
ที่สำรับกับข้าวที่อยู่ตรงหน้า
มา ได้
อิมัง สุปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา แห่งโภชนะ
ก็ ชมไปพร้อมๆกันนะคะ
และข้าวสาลี อันพร้อมแล้ว
เพราะว่า
โดยแก่งกาบ
จะได้ฟังเสียงสวดมนต์ด้วยค่ะ
และน้ำอันประเสริฐ แด่พระพุทธเจ้า อันโยมวันนี้โยมมันเลือกภาษาเติมหน้าเพื่อนโยม พุทธคุณัง ธรรมคุณัง สังฆคุณัง พุทโธเมนะโถ
ก็ขอพูดแทรกนิดนึงนะคะว่า
ธัมโมเมนะโถ สังโฆเมนะโถ
เอ่อ เป็นการนำเสนอ
รัตนตรยัง
ประเพณีและ
สารนังคัจฉามิ
วัฒนธรรมค่ะ
ทานังเว
วัฒนธรรมของชาวภูไทย
ปาริสุทธัง นิพพานัง
ของภาคอีสาน
ปรมังสุขัง
เอ่อ แล้วก็
เราทั้งหลาย
ภูไทยแต่ละพื้นที่ก็จะ
ยินดีในทาน
มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่
การให้ของ ขอจงได้สำเร็จ
แตกต่างออกไป
อาสวะไข
บ้างค่ะ
สิ้นไป
อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวก็เราก็มาชม
ซึ่งกิเลสสันดาน
ความแตกต่างกันนะคะ
ซึ่งกัปปิยะ วัตถุทาน ข้าวนำโภชนาอาหาร
ชมกันไป
พร้อมบุญข้าวแจ้
คนภูไทยหรือ
และบริวาร
คนภาคอีสานหรือคนภาคอื่น
ทั้งหลายเหล่านี้
ก็จะได้เห็นค่ะว่า
ขอให้เป็นอุปนิสัย
มันจะมีความเหมือนหรือว่า
เป็นปัจจัยแห่งพระนิพพาน
แตกต่างกันขนาดไหน
ในอนาคตการ อันจักมา ในภายโสนี้ และโสนา สุขกายและสุขใจ ตราบต่อเท้า หมู่ผู้ข้าทั้งหลาย
พิธีช่วงนี้ก็อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะคะ
และเข้าสู่พระนิพพาน ให้หมดทุกตน ทุกคน ก่อข้าเดิน อิมานิ มะยังพันเต มัตตกาปตานิ ปัจจยทานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกาปตานิ ปัจจยทานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อามากัมเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ญาตกานัง กาลคตานัง ปิยชนานัง
นี่ก็เป็น กรวดน้ำค่ะ
ทิการตัง
ก็ จะใช้แบบง่ายๆค่ะ
หิตายะ สุขายะ
เจ้าภาพเตรียมมาให้จากที่บ้านค่ะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เราสะดวกเตรียมมาเองก็ได้ค่ะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร และของบุญข้าวแจ้ ปัจจัยไทยทาน และบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านพระสงฆ์ ขอท่านพระสงฆ์ จงรับ มาตกะภัตตาหาร ปัจจัยไทยทาน กองบุญข้าวแจ้ และบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ละโลกไปแล้วก็ดี ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ผู้ที่ละโลกไปแล้ว ผู้ของของมาที่ บางสกุลบาง คุณกองกองบุญก็แก้ทางล้างย่อมาแต่หื้อแหละ
พอสวดมนต์เสร็จ
นี่นะ
หรือ
ย่อย่อย่อ
พูดอะไรจบแล้วก็จะมีการตีฆ้องพร้อมกันเลยค่ะ หลายจุดอยู่เหมือนกันค่ะ แต่จำไม่ได้ว่ากี่จุด เสียดายเสียงฆ้องเสียงอะไรเนี่ยมันมันไม่เข้ามาในคลิปค่ะ เสร็จพิธีข้างในแล้ว พระฉันเรียบร้อยแล้ว ก็จะมา ปักธงค่ะ ในหลุมก็น่าจะมีเอ่อ น่าจะเป็นเหรียญนะคะ แล้ว เอ่อบนบนยอด ยอดธงก็คือก็น่าจะมี ห่อ ปัจจัยอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ก็น่าจะไว้สามวันหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะปักอยู่ประมาณสักสามวันนี่แหละ แล้วก็เอาออกค่ะ ก็ส่ง เอ่อ ผู้เสียชีวิตค่ะ ส่งผู้เสียชีวิตขึ้นสวรรค์ค่ะ พิธีทางภูไทเราก็จะ ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆค่ะ ส่วนมากก็น่าจะไปสู่สุคติกันหมดนะคะ เพราะพิธีเราค่อนข้างจะแน่นมากเลย กลับจากที่วัดหลังจากที่ ผูกข้อไม้ข้อมือ ทำขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มา ทานข้าวด้วยกันค่ะ เป็นพิธี เอ่อขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแยกย้าย แยกย้ายกันกลับบ้านไปทำงาน แยกย้ายกันตามอัธยาศัยเลยค่ะ อันนี้เป็นเป็นอันว่าเสร็จพิธีโดยสมบูรณ์เลย กับข้าวก็จะมีหลายอย่างค่ะ แล้วแต่ทางเจ้าภาพจะจัดค่ะ ก็จะมีครบหมดค่ะ ทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน